ฉันต้องหาให้เจอ โอ้โห ขวานเจ๋งจังเลย และก็คมมาก ของจริงนี่ ลองคิดว่าตัวเองเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ โอ้ยหลุดมือ ฉันคิดว่าเองหรือว่าฉันนี้มันขยับนะ แต่ต้องใช้กระบองหาความจริง นั่นใคร เฮ้อฉันเห็นดวงตาที่สั่นกว่าของเธอนะ ออกมายืนเลย อย่าหนีไปไหนอีก เอาไม่นะฉันจะล้ม เป็นการลงจอดที่ไม่นุ่มนวลเลย เธอสร้างความเสียหายให้กับชุดนี้ด้วยกันเหรอ ลุกขึ้น ยืนตรงนั้นแล้วอย่าขยับนะ อีกสองคนอยู่ไหน อ๋อ โอ้โห ภาพนี้ดูทันสมัยก็มีชีวิตชีวามาก
Amen.
แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันมีชีวิตจริงๆนี่ ตากลมกระพริบได้ด้วย ออกมานะใครอยู่ข้างหลังภาพ
Oops.
ขโมยฉันคิดไว้แล้ว เธอจะขโมยภาพวาดได้หรือเปล่าเนี่ย อยู่ตรงนั้นแล้วอย่าขยับ เหลือแค่ต้องหาเพื่อนอีกคนของพวกเธอ หยุดนะ ฉันบอกห้ามใครขยับ และอีกคนอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันยังไม่ได้ตรวจโลงศพเลย อ่าฮะ มันไม่จริงๆ อย่ากินฉัน โอ้ยหัวใจจะวาย ฮะเขาตกใจตลกจังเลย สาวๆต้องวิ่งกันแล้ว พวกเธอเป็นอะไรจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันเองนะ แดน เข้าใจหรือยัง งั้นก็ไปกันเลย มัมมี่ไปหรือยัง เฮ้ยโจรพวกนี้เนี่ยไปอีกแล้ว